ต่อไปนะครับผู้ชมครับเราจะมาดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะครับหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันนะครับในพื้นที่จังหวัดปัตตานีสองจุดนะครับซึ่งวันนี้เรามีความคืบหน้าที่จะมารายงานให้กับผู้ชมครับ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายในปั๊มน้ำมันปตทบานาหมู่ที่เจ็ดบ้านราตาปันยังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับพบว่าที่ตู้ที่ตู้จ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดและมีรอยไฟไหม้จำนวนหนึ่งตู้นะครับตู้จ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดอีกจำนวนสองตู้อาคารสถานีบริการน้ำมันได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดหลังคาร่วงลงมานะครับร้านสะดวกซื้อร้านอาหารและร้านค้าภายในปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหายจากสะเก็ดระเบิดอีกทั้งนะครับพบเศษ ถังแก๊สปิกนิกและสะเก็ดระเบิดกระจัดกระจายเจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ค่ะสำหรับพฤติกรรมของคนร้ายนะคะคาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันโดยจุดแรกเกิดขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีที่ปั๊มปตทบานาค่ะคนร้ายสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะนะคะซ้อนท้ายถืออาวุธปืนพร้อมหิ้วถังแก๊สปิกนิกจำนวนหนึ่งใบนะคะแล้วก็บรรจุระเบิดห้ากิโลกรัมเข้ามาทำทีท่าว่าจะเติมน้ำมันก่อนที่คนร้ายจะใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าขู่ให้พนักงานปั๊มและประชาชนออกจากปั๊มก่อนที่คนร้ายจะนำถังแก๊สปิกนิกนะคะไปวางไว้ที่ตู้จ่ายน้ำมันและนั่งรถจักรยานยนต์ออกจากปั๊มก่อนที่จะจุดชนวนระเบิดด้วยรีโมทแรงระเบิดนะคะยังทำให้อาคารและร้านค้าได้รับความเสียหายส่วนจุดที่สองค่ะห่างกันประมาณห้านาทีคนร้ายเข้าก่อเหตุลอบวางระเบิดในปั๊มน้ำมัน พี ที หมู่ที่สองอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีพฤติกรรมคนร้ายลักษณะเดียวกันโชคดีที่ไม่เกิดเพลิงไหม้แต่อย่างใดแต่แรงระเบิดนะคะทำให้อาคารสถานีจ่ายน้ำมันได้รับความเสียหายเท่านั้นค่ะและล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยพลตรีขจรศักดิ์อินทองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีลงพื้นที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุด้วยตนเองค่ะทางด้านพลตรีปราโมทพรหมอินทร์เผยว่าการก่อเหตุในครั้งนี้คนร้ายมีพฤติกรรมเหมือนกันภายหลังเกิดเหตุก็ได้มีคำสั่งให้มีการเข้าควบคุมพื้นที่และยกระดับการรักษาความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการใช้ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่เข้าดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะบริเวณปั๊มน้ำมันต่างๆไม่เกินขีดความสามารถที่จะติดตามขยายผลจับกลุ่มต่อไปค่ะ
ในส่วนของเป้าหมายหลักของการก่อเหตุนะครับคาดว่าคนร้ายต้องการทำลายภาพลักษณ์ด้านเศรษฐกิจที่จะนำไปสู่การทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลและเชื่อว่าน่าจะมีหลายปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งนะครับเป็นความพยายามของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงนะครับที่ยังพยายามสร้างความเดือดร้อนโดยการสร้างความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะมีการสร้างความรุนแรงที่คล้ายๆกันกับระเบิด ยี่สิบ จุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาปัจจัยที่สองนะครับคาดว่าจะเป็นความต้องการทำลายความเชื่อมั่นของรัฐบาลซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นการประชุม APEC อาจจะต้องทำลายความน่าเชื่อถือของทางรัฐบาลอีกด้วย ในส่วนของความคืบหน้าด้านคดีนะครับพันตำรวจเอกยานพงศ์อุบลบานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีนะครับได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีเร่งเก็บหลักฐาน <coughs> ทั้งพยานแวดล้อมและพยานบุคคลในที่เกิดเหตุและก็แกะภาพวงกล้องวงจรปิด ตามจุดต่างๆนะครับที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีหรือหลบซ่อนตัวซึ่งขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งติดตามตัวคนร้ายอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามนะคะสามารถแจ้งเบาะแสหรือว่าเหตุที่ดูแล้วไม่พึงประสงค์นะคะก็สามารถแจ้งสายด่วนกอรมนค่ะหนึ่งสามสี่หนึ่งได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะก็จะเป็นการดูแลป้องกันความมั่นคงให้กับพื้นที่ไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
ครับ